นั่นไหน
ของเก่าได้เอามาทำบนว่าง นี่ครูบาเจ้าศรีวิชัย
อืม
นี
อ๋อนี่
่
เหมือนเหมือนแล้วมันแวดแล้ว
ครูบา ครูบาศรีวิชัยเหรอ
โอ้เหมือนเลยนี่
เอองามมันจะเด้อ
พ่อครูบาศรีวิชัยอ๋อ
อันนี้หลวงปู่เกษมเขมโก
อ่า
หลวงปู่เกษม
เออ
อื
เอาติดไว้นี่ละ
ม อืม
อันนี้ฝาผนังที่เสริมมาเนี่ยสีเนี่ย
อืม
เสริมมาหนาขนาดนี้ฟุต
อืม
โอ
หนึ่ง้ เมื่อก่อนมันอยู่ในเว้ยมันอยู่เท่ก่อน อันนี้เสริม
อืม
อืม
มาเนี่ยเสริมมาเมื่อกี้
เสริมเข้ามา
ท่านพระครูเก่งเนาะ
ใส่เหล็ก
อันนี้อะไรหลวง
หนักเหล็กมึง
นี่หลวงปู่แหวน
หลวงปู่แหวน
หลวงปู่แหวนสุจินโน
อ่า
จ้า
วัดดอยแม่ปางอำเภอพร้าว
อ่า
อันนี้หลวงพ่อโต รังสี
หลวงพ่อโต
พรหมรังสี
ร้านช่างวัดเป็นเจ้าภาพ มันเนี่ยมันมาไหว้ที่ว่าวันที่เราเนี่ยนะบอกเธอไปเอาเลข มันไปถูกโต๊ะ พันหนึ่งได้
อื
โอ้
ม
มันออกแห้ง สามห้าเก้าแต่มันได้เป็นเก้าห้าเก้า อันนี้หลวงปู่มั่น
ปู่มั่นภูริ
หลวงปู่มั่น
ภูริทัตโต
ทัตโต
อ๋อ
มันแบบเก่งเนาะ
หลวงปู่มั่นโอ้
เนี่ย เออ
เหมือนมากๆเลยเนาะ
เออ
เหมือนมากๆเลย
ใจ เอาต้องรีบเอาแต่ก็ต้องมันมากกันกูเออ
โอ้ เออ
เมื่อก่อนได้นี่ออกมาให้
อันนี้หลวงปู่ทวด
หลวงปู่ทวด
โอ้
เหยียบน้ำทะเลจืด
น้ำทะเลจืด
ทวด
เออสาธุหลวงพ่อ ของป้าศรีป้าดาและน้องเดงโชคดีเดินทางปลอดภัย นึกจากได้เงินให้ไหลมาก่อนนึกจากได้ทองไหลมาเทมาเน้อ
อ่ะอ่ะค่ะ
สาธ
น้องดาวิโรจน์จินดาพาน
ุ สุรัตดาวิโรจน์จินดาพาน
เอาสุ อันนี้หลวงพ่อเงินนี่
หลวงพ่อเงิน
เออสาธุหลวงปู่เงินเน้อวัดบางคลานพิจิตรเนาะลูกยังรำลึกนึกถึงเคารพบูชา
หลวงหลวงพ่อเงิน สาธุ
ขอถวายพระพุทธบูชาพระธรรมบูชาพระสงฆ์ขอให้มีจิตใจจำนงตรงต่อพระนิพพานได้พบดวงแก้วกาแก้วบ่งน้ำขอให้ป้าพรศรีและพี่สุรัตดาและน้องแดงโชคดีมีชัยซื้อเหล็กให้รวยซื้อหวยให้ถูกอยู่เย็นเป็นสุขด้วยเอ
สาธ
อ เหมือนไหมทำอ่ะ
ุ
พ่ออะไรนะ
เหมือนค่ะ
หลวงพ่อเงิน
พ่อเงิน
ถ่าย
แดง
อ่า
ถ่ายถ่าย
แดงพ่อเงินแดงพ่อเงิน
นี่ครูบาพานวัดหกสาย
อ๋อกุบาพัด
เออเนี่ย ครูบาพานอะ
อ๋อ
พ่อเงิน
เออครูบาพานวัดหกสาย
อืม กุบาพัดวัดฝ่าย
เป็นเป็นมรณะกลางอายุ ปีไหน
เออ
บาพัด
อันนี้ครูบาแก้วเป็นเจ้าคณะอำเภอทุ่งกะเหลี่ยงเก่านี่คือวัดหนองนา
อ๋อ
วัด
เนี่ย
อ๋
บางนา
เนี่ยนี่นะ
อ
แล้วยังมีชีวิตอยู่วันที่ที่ติดติด
บะหมี่
ที่มีภาพนี่นะ
บะหมี่แล้วเนี่ย
บ่มีละ
เออ อันนี้ครูบานิดเนี่ย
กุบานิด
อดีตเป็นคนบ้านดง เป็นคนบ้านดงนี่พ่อแม่เป็นคนที่นี่แต่ว่าวัดบ้านใหม่บ่มีทุกเจ้าเลยมาขอกันไปอยู่พ้นพระที่นี่ทุกเจ้าไหน
อ๋อ
แล้วไปซื้อรวมสตังกันช่วยเป็นซื้อนาถวายพ่อแม่เป็นสาวไร่แล้วเอาตั๋วเป็นไปอยู่พ้นแต่เปิ้นกับมา
อ๋อ เออ
วัดปันดงมีอย่างเปิ้นกับมาตลอดเปิ้นมาเคยแล้วแล้วเป็นหัวอาจารย์ออกจากเจ้าวาดวัดอันแล้วเนี่ย
อืม อืม
ไปข้อเลยอะ
โอ้มานี่เลย
อื
เออบอกรู้ไหมอย่าง
มอ๋อเป็นขอ
มาเนี่ยขอมาอยู่นี่เยอะ
มันอยู่นี่
อืม
อ๋อ
นี่ที่ทำอะไรออกมานี่เป็นความคิดของพระครูหมด
อ่ะ แม่นหมด
แล้วละอันนี้
และนี
อันนี้พระครู่ถอน
แล้วคืออินเทอ สมัยตอนหนุ่มแงเลย
ตอนหนุ่ม
หนุ่มมาก
เนี่ย
อ่ะก็เห็น
ตั้งแต่อายุสามสิบห้า
ไม่ดีเลย
เออเออ
เออ
เออเนาะ อ่านไปยัง
เออ
พระครูพิพิธมงคลเจ้าวาดผู้บูรณะวิหารหลวงนี่
เออไหน
อืม
วิหารหลวงเสาใหญ่ที่สุดในสุโขทัยนะ
อ๋อ อ๋
นี่นะ
เออ
อ
อันนี้ของ
นี่
แต่ก้า
ครอบครัวแม่อำพร
เสานี่ค่ะ
พระครู
แม่
คำเสน
เจ้าอาวาส
อำพรคำเสน
นี่ พระครูอินทร์เจ้าอาวาสวัด
เออ
ครอบครัวแม่อภรณ์คำสิง
วัด เจ้าอาวาสวัดกลางดงอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยค่ะครูบาอินทร์นั่นเอง
อันนี้ไม้สองแผ่นนะเดี๋ยวนี้
นี่สองแผ่น
เป็นไม้สัก
อำพรคำสิง
เออ
สองแผ่นประกบกันเหรอ
ประกบกัน
ได้นะครับ
โอ้แล้วทีนี้เป็นว่าไม้นี้เป็นเปิ้นบอกแก้เอาไปมันเป็นไม้ฟ้าผ่า เออแล้วทีนี้กับเปิ้นบอกเขาไปตัดเอาจะเท่าไหร่
อืม
เที่ยวไปห้องคูณ
ไม่ฟ้าผ่าคืออย่างนั้นน่ะเป็นแผ่นใหญ่หรือเปล่า
คือถ้าไม้ไม้ที่มันลมพัดไก่คูดแล้วก็ไม้ฟ้าผ่าอย่างเงี้ยเปิ้นบอกเอามาแบ่งเหียนแบบนี้
อ๋อเป็นอะไรบ้าง
เปิ้นเอามาถวายวัดแล้วก็กูก็ไปไปตัดโอ้โหมันเรียกมาแล้วได้แผ่นเงินเยอะใหญ่มาก
อืมนี่สองแผ่นติดกันบ่
เราสองแผ่นด้วยกันนี่หนึ่ง
อ๋อ เดี๋ยว
อันนี้พี่สั่งมาเตียงให้กูนะพี่สั่งมาฝรั่งนะเป็นเจ้าภาพ เนี่ยกับ เศษนี่
อืม
และ
บ้านนี้นะ
ซุ้มนี่เลยนะ แผ่นห้าแผ่นไม้ก็นี่แบบใหญ่
อืม
โหหนามากเลยอันนี้แผ่นเดียวอ่ะ
อืม
สองแผ่นไหม
อ๋อสองแผ่นแบบนี้
ไม่ใช่สองแผ่นเนี่ยแผ่นหน้าหลวงไงที่เลยเนี่ยแผ่นนี้นะที่วัดไหนมา
อ๋อ
อันนั้นอันนั้นกับบานละสองแผ่นพวกนั้นเป็นไม้สี่แผ่น
อืม
อ๋ออันนี้ปูน
โอ้ โห โอ้เจ้าฟ้าเอ้ย นี่เนาะมีคนเป็นใช่ไหมอันนี้ห้าพันห้าพันเนี่ยขายยากขายหมดทีหลังหมดทีหลังหมื่นก่อนหมื่นนะลูกก่อนพระโรค
อืม อืม
อันนี้หมด
พูดถึง
อืม
ทีหลัง
บนไปเออ
อืม
อันนี้หมดทีหลังเนี่ย
จิตรกรรมฝาผนังวัดกลางดงค่ะ
คนต่างอยากได้ชื่อมา ติดไว้ตลอดชีวิต
สวยงาม
เออนั่นน่ะ
แล้วเนาะอย่างเงี้ยเนาะตลอดชาติตลอด
นี่ละเออเออ
และตรงนี้ก็เป็นของยายไข่เ
ชาติ
ได้ตลอดเออ
อง ยายไข่ร่วมทำด้วย
แม่เนี้ย แล้วเรามาทำบุญ เอาแซ่เป็นห่วงลูกคนนั้นน่ะ เอาเที่ยงในอย่างนี้สร้างเรื่องยี่สิบเอาเป็นครอบครัวลูกหลานเป็นหมดนะแม่นะก็ใจดี อันนี้ร้อยหนึ่งเป็นครอบครัวเลยนะเป็นลูกเป็นหลาน
<chuckles>
ตอนนั่งมูสู่ถึงอยู่ดีกินดีอ่ะตอน
เออ <chuckles>
ก็หนึ่งอำนวยพรให้ตลอด
สาธุ
สองวัน เย็นนี้แมลงที่ฝนจะตกนักด้วย
โอ้ตรง
อ้าว
เออ
นักบ่ อ๋อ และนี่คือตัวตัวมอม
เออ
อันนี้มอม
เนี่ย
มอมเนี่ยเป็นสัตว์ในนวนิยายของ
มอม ตัวใหญ่ค่ะ
เอ่อป่าไม้หิมพานต์
ค่ะ
เออตัวมอมนี่เนี่ย
ค่ะ
ไหนไอ้ตัวนี้เหรอ
เข้าไปดูใน Google ได้นี่นะ ตัวมอม นี่พระครูก็เลยแต่งบันไดคนเฒ่าไง
อืม ค่ะ
อารถท่อขึ้นมาได้เลย
ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้อันนี้แมงมอม
นี่มอม
รถเข็นไปเข็นมาได้อย่างนี้ก็จะ
อ่าได้ แต่ได้
อืม
ตัวมอม
อ๋อ เป็นไม้
ตัวมอม
อืม
ไม่ก่อน
ทำเพื่อเพื่อคน
คนเฒ่า คนอย่างนั้นพี่สีลายพ้นก็เหมือนกันเป็นตามหน้าตู้ เอารถเข็นเข้า
ห้าปีอะ
ตอนนั้นพี่สีจะได้อ่ะสี่สิบ
ถ้าถ้าถ้าสภาพปีนี้อยู่กรุงเทพละ
ค่ะ เต็มรองเท้าเจ้าอาวาสค่ะ
พอแล้วพอเดี๋ยวพระครูไปออกกระบวนพระครูต้องปิดประตู
อ๋อก็ต้อง
อันนี้หน่วยบริการ
มีบริการ
นี่ล่มนี่นะครับ น่ะน่ะ
การตนเอง
เดี๋ยวไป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 ถ่ายให้ฝนกันไปเดี๋ยวฝนจะตกนะใกล้สามโมงนะตกหนักด้วย
เจ้าค่ะ สาธุเจ้าค่ะ
เนี่ย
อ่า
กราบพระอาจารย์เจ้าค่ะ
รู้ยังไงว่าพระครูว่าฝนจะตกเดี๋ยวจะให้ดูนะ
อืม
พระครูมีน้อง นี่นี่ภาษีนี่นี่นี่กำลังมาแล้วนี่ นี่นะนี่นี่นี่เหลืองเหลืองนี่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 
อืม อ๋อ
นี่ฝนนะ
พูดนะพูดนะที่ดำดำพูดเนี่ย
อ๋อ
มันจะปาดมาบนหัวเขานี่
เออกำลังมา
มาแล้วมาแล้ว
หนักกว่าเก่าเลยนะดู
เออ
อ๋
เหรอ
แต่จะบล้มนี่นี่ดู
อ
เออเออ
นี่กำลังมานี่
อืม
พระครูจะถ่ายได้ประเด็นนี้
อืม
เนี่ย
กรุงเทพตกป่ะ
บางทีได้อย่างมีเรื่องราวอย่างที่ที่จะส่งไลน์มาพระครูนั่นน่ะ
เออ กรุงเทพยังบ่มีฝนแต่ช่วงเนี้ย
เออ เออเออเออ
ยังบ่มีฝนแต่จะมีเพศมีแถว
โอ้
มีแถวกันจนไอเนี่ยกาญจนบุรี
มีแพะ
เนาะ
โอ้แผนที่มีบอกหมดเลย
เอาแผนที่ จะบอกหมดเลย ถ้าทางมันบอกเรื่องนะพระครูฝนตกว่า ถ้ามันมานี่มันจะบอกนะถ้าตัวนี้มันจะบอกแค่นะพี่ศรี พี่เนาะ นี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย ที่ทุ่งเสลี่ยมเนี่ยนะ ตอนนี้ตอนนี้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ทำอยู่เนี่ย
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของท้องที่เหรอ
เออเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยวันเนี้ยเนี่ยได้ทำบืดเนี้ย
ของพื้นที่ ทั่วทั่วทุ่งเสลี่ยม
เออทั่วทุ่งเสลี่ยมเลย
แล้วท่านเจ้าครูจะไปไหนคะวันนี้
เออ จะไปธุระหนองผักบุ้ง
อ้าว เอาเข้าใจไปแล้วเดี๋ยวฝนตก
ไปอ่ะ
สาธุค่ะ
ไป
ได้กราบลานมัสการพระครูเจ้าค่ะ
โชคดีนะ แล้วจะปิ๊กมาไหนวันพุธป่ะเอออ่ะ
มันพูกแล้ว
นี้
แล้วไผ่ขับรถ
มันพูก เด้งขับรถแล้วพูกไม่เจ้ามานี่ก่อนไงดับดับเป่าแล้วก็ไป
อ๋อ มาก้า เออได้ได้ได้
จ้ะ กราบ
เก้าโมงนะจ๊ะ
เจ้าค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะ
เออ ไปบอกคุณพี่จันทร์น้องต้องเกิดยังปะทอนอาทรเฮ้ยเนาะไปกระจายกันทั้งนั้นนะเออ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
นั่นนะ อืม
สาธุ
เออพ่อพี่พ่อสุดาซ้ำตะเมินแล้วเนาะ
เมื่อแล้วอายุอายุห้าสิบอ่ะเนาะ
ซ้ำได้ไปพูดได้ จำโอ้
พี่ป้อตายอายุห้าสิบอ่ะเนาะ
ยทำโมเหเตอร์
เออ
เธอได้หันอยู่วะล่ะ
ห่านค่ะ
ว่า
ก็มาเนี่ยก็ก็เมนสร้างขึ้นมาได้ก็เพราะว่างานศพอีป้อบ่มีเมน แล้วแฟนมาหารแฟนบ่มีเมนพอเผาอีป้อแล้วแฟนก็เอาผ้าป่ามานี่สองครั้งเนี่ยเริ่มเริ่มต้นก็คือดานา
อืม อืมอืมอื
อ่าสร้างเมนเนี่ย
ม อืม
วันนี้แฟนมาคุยไว้อะว่าจะทำผ้าป่ามาผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่ที่นี่นะ
อ่ะ
ท่านอย่างก็ที่แก่ๆน่ะ ก็ลุงเสริมลุงอะไรก็นะ
ไม่ใช่ครูวิอ่ะเป็นลุงหนันโต
เป็นเป็น เอาหลานโตพี่ยังจำได้เลย
เออเออเออ
วันชัยจะมาเห็นว่า
อืม
จำสติด
เออเออ
สมองเลยว่าเป็นเอาผ้าป่า
ลุงหนันโตนี่แบบไป กูตีเลยนะบ้านเราเนี่ย
อ่า
สี่
ตกคนละอ่อนตกคนละไปหมดไปน่ะ
อ่า อ่า
อืม
เวลาก็หลวงเหลือน้อยเดียวกันมาอีก
อืม
ก็จึงไปขอเขาเป็นสบายเถอะ
อ่าแล้วพอครู
อืม
แฟนไปคุยว่าไม่ต่ำกว่าสองแสนแต่ก่อนมันบ่เคยถึงแสนใช่ปะ
เออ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 
ไม่ต่ำกว่าสองแสนที่ทำผ้าป่ามาวันนี้นะท
เออเออี
นี้ก็กลัวบ่ถึง
เออ
ลูกก็น้อยตีนี่
เออ
จุงลูกไปห้างโน้นห้างนี้ไปหาเพื่อนเพื่อนไปแจกเอ่อซองผ้าป่า
เออ
ปรากฏลูกจักกลางห้าง
อย่างอ่ะ
ตัวมันฮ้อน <laughs> ไปจักกลางกลางห้างก็เลยรีบเอาแท็กซี่ไปโรงพยาบาลเลยไม่ได้เจอเพื่อนเลยวันนั้นอ่ะ
เออ เออ เออโอ
อ่า
ก็ถึง้
ยบุญกำบุญจูแห่ลูกแห่หลานให้โลก
ถึงวัดเฮาถึงได้มีมี
สาธ
ให้ภัยอยู่เย็นเป็
เมนไง
ุสาธุสาธุ
นสุขเนอะ
ถึงได้มี
เจ้าค่ะ
อย่าได้ยากกว่าคนอย่าได้จนกว่าใครอย่าขอให้แข็งแรงแห่งดีเดินทางกลับด้วยความสวัสดิภาพโชคดีมีชัยทั้งไป
เมนนะสาธุ ขอขอภัยสาธุสาธุสาธุ
สาธ
และกลับโชคดีมีทรัพย์ทั้งกลับและไปสาธุ
ุ สาธุ สาธุ
พระครูฮือเลข
เข้าพรรษานี้เข้าพรรษานี้ได้มาอัด
เก้า
ตก
ฮะกะ
เก้าศูนย์
เทศธรรมดา
กะ อ่า จะมีเต้เต็มนะถ้ามีนะถ้ามาจะมาอาร์ตเจ้าค่ะ เจ้าค่ะสาธุ แล้วกัน